ช่วง Green Heart Green Tips คุณผู้ชมคะต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าในช่วงหลายปีมาเนี่ยนะคะ เรื่องของกระแสเสื้อผ้ามือสองค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวค่ะ ผู้คนให้ความสนใจเลือกซื้อกันมากขึ้น เพราะว่าคุณภาพของเสื้อผ้ามือสองเหล่านี้ก็อยู่ในระดับที่คนทั่วไปยอมรับได้ รวมถึงราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ และอาจจะเป็นเรื่องของการที่เสื้อผ้ามือสองนั้นนำเข้ามาจากต่างประเทศ ส่วนใหญ่ก็จะมีสไตล์ที่หลากหลาย และก็แบบที่น่าสนใจเลยทีเดียวละค่ะ คุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่าบรรดาเสื้อผ้ามือสองที่เราซื้อกันมาเนี่ยล้วนผ่านการสวมใส่มาก่อนค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราปนเปื้อนมาอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีก่อนนำมาสวมใส่เนี่ยสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ วิธีการทำความสะอาดเสื้อผ้ามือสองที่เรามั่นใจได้และก็ง่ายมากนะคะ ก็คือการต้มหลังจากที่เราซักแล้วนั่นเองค่ะพอเรานำเสื้อผ้าไปซักเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปต้มในน้ำร้อนเดือด นานสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็ค่อยนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ เราจะมั่นใจได้เลยว่าเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย และก็เชื้อราต่างๆ ที่ติดมากับเสื้อผ้าของเรานั้น จะโดนกำจัดออกไปหมด เพราะว่าเชื้อโรคส่วนใหญ่จะไม่สามารถทนต่อความร้อนสูงได้นานๆนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะการเลือกสวมใส่เสื้อผ้ามือสองนะคะ ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งค่ะ เพราะว่าการจะได้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสำเร็จรูปแต่ละตัวเนี่ยต้องผ่านหลายกระบวนการหลายขั้นตอนเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นเรื่องของผ้าฝ้ายที่เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยเนี่ยนะคะ กว่าจะได้มาเป็นชุดผ้าฝ้ายแต่ละชุดเนี่ยเริ่มตั้งแต่กระบวนการปลูกต้นฝ้ายเลยทีเดียวต้องใช้ทั้งทรัพยากรน้ำนะคะ ทรัพยากรที่เป็นดินและก็แสงแดดกว่าจะเจริญเติบโต แล้วก็เก็บเกี่ยวเป็นวัตถุดิบเพื่อที่จะนำไปผลิตนะคะ พอมาถึงขั้นตอนการผลิตเส้นใยก็ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปจากฝ้ายให้ถักทอมาเป็นเส้นด้าย แล้วก็ทอออกมาเป็นผืนผ้านำไปย้อมสีตัดเย็บผ้าตามแบบที่ต้องการค่ะ จะเห็นได้ว่าทุกขั้นตอนมีการใช้ทั้งทรัพยากร และก็พลังงานอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ การสวมใส่เสื้อผ้ามือสองนะคะ นอกจากจะเป็นการช่วยลดโลกร้อนแล้ว ยังเป็นการช่วยยืดอายุแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเสื้อผ้าของเราอีกด้วยค่ะ ก่อนที่เสื้อผ้าเหล่านั้นจะกลายเป็นขยะที่ไร้ค่าต่อไปด้วยนะคะ ทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชม คนไทยที่มีดวงใจสีเขียวทุกๆคนนะคะ มาร่วมสนุกกันในแฟนเพจของ Green Heart Green Tips ค่ะ โดยร่วมแชร์ Green Tips ดีๆนะคะ และมีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมแชร์ Green Tips แล้วก็เป็นเจ้าของ Green Tips ประจำสัปดาห์ จะได้รับที่หุ้มแก้วเก็บความเย็นไปเลยค่ะ สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม